ไอติมกะทิอาม่าสวนพลูซอยแปดร้านดังขวัญใจชาวสวนพลูผ่านมาทีไรนะฮะคิดถึงสมัยเรียนอาม่าน่ารักมาก เป็นร้านรถเข็นเล็กๆที่ทีเด็ดคือไอติมเขาจะใช้กะทิแท้ๆเลยนะ มันจะหอมหวานมันนัว แถมไม่หวานเกินไปด้วยทุกคน และป้าคนขายนะก็คือน่ารักใจดีมาก ขอเครื่องแน่นๆ ป้าไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ขนมปังนะป้าจะให้มาเต็มแผ่นเลยเออตบด้วยไอติมสี่สกู๊ป เติมเครื่องด้วยข้าวโพดถั่วและข้าวเหนียว อันนี้เป็นผมสั่งนะ ใครอยากกินลูกชิดก็มี ดูป้าแกตักดิ ไม่มีกั๊กกันเลย ที่เราสั่งนะจะเป็น full option คือใส่ถ้วยกินที่ร้าน ราคาจะอยู่ที่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น คนเดียวจุกๆ เราขอตักให้ทุกคนดูหน่อย เนื้อไอติมนี่อย่างขาวเลยดูดิ โอ้โห ขาวเนียนนุ่ม แล้วหวานมันอยู่ในปากมากทุกคน กินคู่กับเครื่องด้วยนะ โอ้โห สดชื่น บอกได้เลยคำเดียว หน้าร้อนแบบนี้นะทุกคนอย่าลืมลองไปสั่งกัน ร้านอยู่สวนพลูซอยแปดนี่เองครับผม